ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ สิบสาม เดือนเมษายนครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลรีโวทรีกันหน่อยครับกับประจำวันที่ สิบสาม ครับมากันที่ทางฝั่งของราชบุรี เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับมีโอกาสที่จะได้ตัวของทางด้านฟาอิก เจฟฟี่โบเกียเข้าไปเสริมเกมรุกในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ครับหลังได้มีการตกลงกันล่วงหน้าแล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับเว็บไซต์ของทางด้านบวกสิบบอลไทยครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้อัปเดตออกมาเลยครับว่าราชบุรี เอฟซี หรือราชันมังกรครับมีโอกาสสูงครับที่จะได้ตัวของทางด้านฟาอิก เจฟฟี่โบเกียเข้าไปเสริมเกมรุกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่ได้มีการตกลงกันล่วงหน้าแล้วนะครับและสำหรับทางด้านฟาอิก เจฟฟี่โบเกียนั้นครับก็กำลังที่จะหมดสัญญากับชลบุรี เอฟซี หรือฉลามชลครับหลังจบฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่ย้ายเข้ามาจากสโมสรปอริติโมในลีกของทางด้านโปรตุเกสเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับมีรายงานออกมาเลยครับว่าราชบุรี เอฟซี ครับได้ติดต่อเข้ามาและการเจรจาตอนนี้ครับก็สิ้นสุดลงและพร้อมที่จะรับประกันครับโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยสำหรับทางด้านฟาอินั้นครับก่อนหน้านี้ครับเคยเล่นให้กับทีมอะคาเดมี่ของทั้งสโมสรเซาแธมป์ตันเลสเตอร์ซิตี้และเชลซีมาแล้วอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับประเด็นนี้ต้องกรองข่าวกันนิดนึงครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของตลาดซื้อขายเมืองทองยูไนเต็ดครับล่าสุดเลยครับเมืองทองยังมองตัวอาเซียนอีกเลยครับเข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องและก็มีข่าวเลยครับว่ากำลังที่จะจับตาสถานการณ์ของทางด้านปราตามาแบ็กซ้ายของทีมชาติอินโดนีเซียเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับก็กำลังที่จะจับตาสถานการณ์ของทางด้านปราตามาเลยครับเพื่อที่จะหวังดึงเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับสโมสรเมืองทองเลยครับและสำหรับเมืองทองนั้นครับที่ผ่านมาครับได้ปล่อยตัวของทางด้านเจ้าอาร์ตครับวัฒนกรสวัสดิ์ละครออกไปให้กับ บี จี และก็ได้ดึงทางด้านกฤษณพงศ์บุญสารครับเข้ามาร่วมทีมในช่วงก่อนเปิดเลกที่สองแต่บางครั้งครับก็ต้องยกให้ทางด้านเจ้าตาสุพรปีนักกตโพครับเข้ามาเล่นแทนที่เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับมีรายงานเลยครับว่าพวกเขาครับได้จับตามองทางด้านปราตมาครับที่ปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับสโมสรโตเกียวในของศึกเจลีก เจ ทู ครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่เลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านปราตมาครับก็เพิ่งอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีครับได้ก้าวมาเป็นกำลังหลักของทีมชาติอินโดนีเซียครับในยุคของทางด้านชินเตยองอย่างเต็มตัวและก็มีทีเด็ดในการทุ่มไกลอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านคุณอานพสิงห์ตัวทองครับรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี ได้ออกมา confirm เลยครับว่าจะส่งสามนักเตะดาวรุ่งของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับไปช่วยทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสองครับที่ประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนั้นครับในศึกฟุตบอลชายซีเกม สองพั พันยี่สิบสาม ครับก็อยู่ในรอบเป็นกลุ่มครับอยู่ในสาย บี ครับร่วมกับทีมชาติเวียดนามแชมป์เก่าทีมชาติมาเลเซียทีมชาติสิงคโปร์และทีมชาติสปป.ลาวครับโดยจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนจนถึงวันที่สิบหกพฤษภาคมครับซึ่งจะทำให้สามนักเตะอย่างทนายเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วทรงชัยทองฉ่ำและเจ้านายครับฉัตรมงคลเลืองคณโรจน์พลาดลงช่วยทัพฉลามชลครับในสามนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนเลยแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับในขณะที่ด้านคุณอานพสิงห์ทองครับรองประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี ครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าสโมสรชลบุรี เอฟซี มีความยินดีครับที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ support ทีมชาติไทยครับและแน่นอนเลยครับสำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีครับที่จะมีโปรแกรมลงทำการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชาเรามีความยินดีครับที่จะปล่อยนักเตะของสโมสรครับได้แก่เจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วทรงชัยทองฉ่ำและเจ้านายครับฉัตรมงคลเลืองคณโรจน์ได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยครับแม้ว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันสามเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่จะพบกับนครราชสีมามาเอฟซีการท่าเรือ เอฟซี และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็ตามนะครับ ซึ่งโดยทั้งนี้ครับสามนักเตะครับก็จะร่วมฝึกซ้อมกับผู้ร่วมทีมครับและเตรียมความพร้อมครับสำหรับเกมลีกนัดที่ยี่สิบเจ็ดครับที่จะพบกับลำปาง เอฟซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนครับจากนั้นก็จะตามเข้ามารายงานตัวครับและก็จะสมทบกับทีมชาติไทยชุดซีเกมต่อไปแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับมีสถิติชนะคู่แข่งสี่นัดติดต่อกันและถือเป็นสถิติครับที่นานที่สุดบนศึกไทยลีกของพวกเขาในซีซั่นนี้เลยครับโดยผลงานดีอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับทางด้านทัพสิงห์เจ้าท่าครับกับชัยชนะในลีกติดต่อกันสี่นัดรวดเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของฤดูกาลครับและเป็นครั้งแรกในรอบสองปีที่พวกเขาครับสามารถเก็บสามแต้มได้ติดต่อกันขนาดนี้ณตอนนี้ครับพวกเขารั้งอยู่อันดับที่สามภายใต้การคุมทีมของทางด้านสองโค้ชครับอย่างทางด้านโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์และโค้ชอ่านครับสุรพงษ์คงเทพเลยครับและสำหรับสถิติสี่นัดติดต่อกันของการท่าเรือ เอฟซีครับมีดังนี้เลยครับชนะลำปาง เอฟซี สามประตูต่อหนึ่งชนะสุโขทัย เอฟซีครับสองประตูต่อศูนย์ชนะรีโอเชียงรายครับสามประตูต่อสองและชนะราชบุรี เอฟซีครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโดยผลงานของทัพการท่าเรือ เอฟซีนั้นครับหลังจากผ่านการแข่งขันไปยี่สิบหกนัดครับทีมรั้งอยู่อันดับที่สามของตารางโดยการเก็บไปสี่สิบห้าคะแนนครับแบ่งเป็นชนะสิบสองนัดเสมอเก้านัดและแพ้ไปห้านัดด้วยกันแหละครับ ซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของการท่าเรือ เอฟซีครับมีคิวที่จะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพครับรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในวันพุธที่สิบเก้าเมษายนครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามของทางด้านดราก้อนโซดาพาร์คสเตเดียมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ